สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำเมนูอาหารเจนะคะ ทุกคนจะเป็นผัดเห็ดหิมะขาวหิมะดำนะคะ เป็นผัดกะเพรานะคะ ทุกคนพร้อมแล้วก็ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ซึ่งวัตถุดิบก็จะมีเห็ดหิมะขาวแล้วก็หิมะดำนะคะ ทุกคน กระเพราต้นที่บ้านเหมือนเดิมนะคะ ตามชอบเรา พริกก็ความเผ็ดก็ตามชอบจริงๆไม่ต้องเผ็ดมากก็ได้นะคะ ก็ไม่มีกระเทียมนะคะ มีแค่พริก ส่วนเครื่องปรุงรสก็จะมี เป็นซอสหอยเจนะคะ ทุกคน แล้วก็ น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ ผงปรุงรสฟ้าไทย รสเห็ดหอมเจ ซอสฝาเขียวเจจะใส่ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่นะคะ ทุกคน เราก็จะใส่นิดหน่อย แล้วก็ซีอิ๊วดำเพิ่มความหอมนะคะ เป็นเจเหมือนกันนะคะ ทุกคน พร้อมแล้วก็ไปหน้าเตากันเลยนะคะกะจะดังหน่อยนะคะ ทุกคน หรือก็ใส่น้ำมันนะคะ นิดหน่อยนะคะ ทุกคนไม่เยอะ ไม่พอก็ค่อยเพิ่มน้ำเอา นำพริกไปผัดนะคะ ทุกคน ค่ะเห็ดลงเลย เห็ดใครจะหั่นเป็นชิ้นเล็กกว่านี้ก็ได้นะคะ ทุกคน แล้วแต่ชอบเลย เราใช้200กรัมนะคะ เห็ดมีอยู่400กรัมนะคะ แพ็คละ200กรัม ซอสหอยเจนี้เราจะใช้อยู่1ช้อน 1ช้อนนี้ ช้อน กินข้าวเลยค่ะทุกคน ซอสฝาเขียวนะคะ ทุกคน ประมาณนี้ไม่เต็มช้อนนะคะ น้ำตาลทรายแดงนะคะก็นิดหน่อย ซีอิ๊วดำเติมสีสันนะคะ ทุกคน เจเหมือนกัน อย่างละนิด นี่ค่ะเหตุผลที่เราไม่ใส่น้ำมันเยอะไม่น้ำเห็ดนี่ก็จะออกนะคะทุกคน ใครไม่ชอบมันยาวก็ไปตัดนะคะ ทุกคนหั่นเอาให้เล็กหน่อย เราชอบแบบนี้เราว่ามันสวยดี น่าทานดี ใช้ไฟแรงได้เลยนะคะ เมนูง่ายๆเหมือนเดิมนะช่วงนี้ ใส่ผงปรุงรส ผงปรุงรสเจไปนิดหน่อยนะคะทุกคน อร่อย เพิ่มซอสฝาเขียวไปอีกนิดนึงนะคะทุกคน ประมาณนี้เลย เสร็จแล้ว จากนั้นเราก็ใส่ใบกระเพราเลย นี่ค่ะทุกคน ผัดกะเพราเจเรา วันนี้เมนูเห็ด ตักเสิร์ฟเลย ผัดกะเพราเห็ดหิมะขาวและหิมะดำนะคะ ทุกคนพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เป็นเมนูเจนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราลง สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาแค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ